มะลิอองเนี่ยนี่
มะลิอ่องนำว่ามะลิอ่อง
อืม เห็นเขาเขียนไว้จักผิดจักถูกเขาเขียนไว้จังสี่ก็จำ
อ
จำหมดื
ม
อืมมะลิอองอ่ะ
อันนี้จักหวีครับเนี่ย
เนี่ยนับเบิงเบิง หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
โอ้สิบสี่หวี
สิบสี่ สิบสี่
อันนี้นำว่ามะลิอ่องปลูกได้ต้นใหญ่แห้งครับงามแห้ง
ที่เข้าสิบห้า อันนี้ก็ อะไรยัง ฮอลแลนด์
อ๋อนี่มะละกอฮอลแลนด์
อืมฮอลแลนด์เนี่ยเพิ่งปลูกต้นเดียวได้นี่ สามต้นกำลังขึ้นอยู่นั่น
อ๋อมีสามต้นบ่ครับ
เออกำลังขึ้นรอ
ในสวนนี่พื้นที่จักจักไรครับแต่เริ่มเริ่มปลูกนี่เดือนใดครับ
สองงานสอง เดือน ไปนั่นนะ มีนาเมษาพฤษภา
พฤษภา
พฤษภา
ปีนี้เองแม่นบ่ครับ
ปีนี้ปีนี้พฤษภา
ว้าคือคือ ได้ผลผลิตเร็วแท้
พฤษภา พฤษ มีนา มีนาเมษาช่วงนั่นแหละ
ครับ
พฤษภามันไล่กันปลูกไม่ได้ปลูกหมดเด้
ถึงเดือนนี้ก็ประมาณหกเดือน
ครับ
ครับหกเดือนเองได้ผลผลิตแล้ว
ไอ้นั่นมันเดือนมีนาเมษามันก็ไล่ถึงพฤษภาก็มันปลูกหมดแหละ
อ๋อปลูกคือเขาบ่ได้ปลูกมือเดียวเสร็จเนาะ
เออไอ้นั่น เออนั่นปลูกอันนั้นปลูกช่วงหลังๆนะต้นนั้นใหญ่ๆน่ะ
ครับ
ช่วงเดือนพฤษภานั่นจะเป็นปลายเดือนเมษา
ครับ
ปลายเดือนเมษาแมนแมนแมนจำได้อยู่ อันนี้ปลูกก่อน ก่อนเขา อันนี้ก็ต้นยังมะลิอองคือกันอันนี้หอมเขียวนี่
น้ำว้ามะลิอ่องอ๋ออันนี้หอมเขียว
นี่นี่นี่
ครับ
อืม
โอ้นี่กำลังออก
อืม
อยู่หลายหวีเลยนี่
หอมเขียว
โอ้นอนนี่หลายแห้งเนาะ
นี่นี่นี่หอมเขียวหลายนี่เอานอ
อืมออกลูกหลายเลย อันนี้ได้ครับหอมเขียวป่ะครับ
บ่แมนกล้วยน้ำว้าแล้ว
น้ำว้า
นี่ปักช่องหรือมาไอ้ปักช่องหรือมะลิอองนี่แหละมันสับสน
ครับผม
คือเขาเขียนป้ายปากช่องกับ อีหยังกับนั่นกล้วยนั่นไหนอันนี้ตัวนี้หูยุบปันว่าต้นว่ามะลิอองอะไรต้นใหญ่ๆนี่
อู้
นี่นี่
อันนี้ต้นใหญ่แห้งครับ
นี่นี่มีหาต้นแน่แน่
มึง อู้นอกันหลาย อันนี้คือมะลิอองทั้งหมดแม่นวะครับ
หาต้น เออนี่นี่หาต้นนู่นนะ อันอันนี้ จักก็ว่า อีหยังปักช่องหรืออีหยังเนาะมันก็ลืมซื้อนี่ นี่พันนี่นี่นี่ต้นใหญ่นี่
ครับ
แต่มีพันอยู่นั่นพัน เขาว่าของ หยังเนาะก็เคยก็ลืม นี่มีได้มาหาหา หานี่ หน่วย โอ้หาต้น
ได้มาหานอ
อืม
อันนี้ปลูกตั้งแต่นอน้อยๆเลยแมันบ่ครับ
ครับนอนนั่นซ้ำนี่ เท่ากับปั้น
ครับ โอ้
แต่มันมาขึ้นแห้งหลายมันขึ้น
ครับ
คอยล่องพื้นมันเลยขึ้นนี่
มีเทคนิคการปลูกจังใดครับคือปลูกได้งามต้นใหญ่จังซี่ครับ
อ๋อคือว่าหา ปุ๋ย ปุ๋ยคอกหมูจังสีมาล่องพื้นขุดลึกๆแล้วก็ล่องพื้น
ครับ
แล้วก็ปักไว้เลยตอนนี้เห็นไหมมันขึ้นเจ้าของเขาภูมิใจว่ามาล่องพื้นมันสวยเขาคนอื่นมาแต่ปลูกธรรมดาบ่แม่นธรรมดามันล่องพื้นแล้วก็ดูแลมัน
อ๋อ คุณคุณหลุมลึกแค่ไหนครับ
ก็เลิกอยู่ซ้ำนี่แหละ
ประมาณ ก็
นี่ซ้ำนี่จนว่าใส่กระสอบปุ๋ยนึงมันพูนออกมาปักเลยนะ
อ่า ประมาณห้าสิบเซน
เออประมาณน่ะ
ความความกว้างเนี่ยครับ
ก็ซ้ำนี่ซ้ำนี่ไม่ใหญ่
อืม
อันนี้นี่นี่ตัวนี้ก็ใส่อยู่ซ้ำนี่
ประมาณห้าสิบเซนคูณห้าสิบเซน
อืมเออนี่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 มันจะล่องพื้นหมด
โอ้ต้องรองพื้นด้วย
อืม ปุ๋ย
ปุ๋ยขี้หมูนี่เนาะ
เออขี้หมูขี้หมูสิบปีแล้ววะขี้หมูนั่น
ครับ อ๋อขี้ขี้หมูเก่า
เก่า
ครับ
นี่นี่คือกันนี่อันนี้ไม่ได้รองพื้นเลยนี่อาศัยดินเก่าด้วยนี่
โอ้ นี่ก็ต้นใหญ่เฮือน
นี่นี่นี่ก็
อ๋อ
พันธุ์เดียวกันกับต้นน่ะมันลีอองนี่แหละ
ครับ
เฮ็ดคอก
การการให้น้ำได้ครับครั้งแรก
ก็น้ำประปาเด้
อ๋อ น้ำประปาหมู่บ้านนี่บ่ครับ
เออใส่ หดมัน ซุมือแห้งดีให้มันชุ่มให้มันชื้นมันจะติดรากเร็ว
อ๋อต้อง
ให้มันชุ่มเพราะมัน
รดน้ำซุมื้อเนาะครับ
เพราะว่าช่วงหน้าแล้งนะปลูกช่วงหน้าแล้ง
ครับ เพราะว่าช่วง
แต่ช่วงนี้ปล่อย
ครับ
ช่วงหน้าฝนพอมันติดแล้วปล่อย
ครับ
มันก็ขึ้นงามเลยทันนี้
เพราะว่าปลูกหกเดือนยังได้ใหญ่ขนาดนี้เนาะ
หกเดือน ไงจนไทยบ้านเขา ก็ปลูกได้งามแท้เพิ่นว่า
ครับ
เอาก็แจ็คแล้วแล้วมันปลูก ตอนแรกผมคิดว่ามันสิขึ้นซำนี้เจ้าของโอ้กล้วยมันสิงามซำใดเยอะก็พันมันลูกน้อยขนาดนี้
ครับ
อืมไอ้ต้นนี้ว่ามันได้ต้นใหญ่มากนี่ไอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าต้นได้ต้นขนาดนี้มากได้ต้นถึงมาปลูกนี่ นี่ซ้ำนี่เด้ เขาให้เลย
ครับ
ไปเอานอเขาเขาให้นอละห้าสิบเก้าเอา
โอ้
มาหานอเลยนี่ต้นเขามาขนาดนี้นะเรา
ครับ อืม ได้ต้นใหญ่นี่แค่หานอครับ
ต้นใหญ่มันขึ้นเร็วเออมันขึ้นเร็วมันขึ้นสูงปุ๊บปุ๊บเลย
ครับ
นี่นี่
ตอนตอนที่ปลูกนี่ได้ตัดใบออกหมดบ่ครับ
ตัดตัดออกหมดเลย
ตัดออกหมดเลยเป็นบ่ครับ
ครับอย่างนี้ก็ตัดอยู่ให้มันมีให้ให้มันมีใบเนี่ยจังหน่อยคันต้นสูงกันเลย
ครับ
ตัดตัดตัดหมดคันต้นน้อยตัดหมด ปักเอาเลย
อืม
เนี่ยนะมันสูงอืม
ต้องตัดใบออกให้หมดเนาะเทคนิคการปลูก
อันนี้มันสูงโพดเจ้าของว่าเฮ็ดจังไดให้มันต่ำกำลังหาวิธี มันสูงยานยานล่มนะ
<laughs> ครับ
ยานล่ม
แต่ผมว่าต้นมันใหญ่เนาะร่มน่าจะเอาอยู่ได้นี่
ง่าย เอาอยู่
ครับ
อันนี้รองพื้นกระสอบนึงกระสอบปุ๋ยนึงนั่นนะกระสอบนี่หนึ่งรองพื้นในดินมาเบิ่งไอ้ ที่หมูว่ะนี่คือหมู หนาแรงไปเอาหนาแรงแม่นั่นเดือนเมษานี่นี่ นี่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 ไอ้ตอ
โอ้นี่ขี้หมูเก่า
ที่หมูเก้านี่นี่
ครับ
นี่นี่นี่รู้ว่า ถูกมันได้ง่ามบางนั้นเลยนี่
ตัวนี้ใส่ขี้หมูหลายบ่ครับหลุมหนึ่ง
ก็สิ ก็กระสอบหนึ่ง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 โรยไปเลย
ใส่ ครับ
เคลียร์เบิ่งก็มีแต่ขี้หมู ตอนนี้เอาฟางร่องให้มันช่วงหน้าแล้ง
ครับ
คันใดน้ำเนี่ยให้มันจะดีครับ
อืม
มันจะชุ่มชื้น
อันนี้โฮมฟางหนาส่ำใดครับเนี่ย
ก็ มันบ่หนาก็เปิดดู มันสองชุดเลยได้นี่
อ๋อนี่สองชุด
อืม อืมสองชุดแล้ว
ครับ <laughs> ผักบุ้งนี่ปลูกบ่ครับเนี่ย
บ่บ่บ่ได้ปลูกบ่ได้ปลูก
เอามันเกิดเองเลย
ครับเกิดเอง
โอ
มันติด้มาจากไอ้ไอ้ไอ้ดินของหมูนะมันติดมาจากนั่น
อ๋อครับ โอ้ปลูก
มันเลยกระจายไปทั่วเลยตอนนี้
เกิดเองนี่อย่างงามเลยเหมือนปลูกเลยเด็ดทั่วสวนเลยครับ
อืม นี่มันปลูก ตัวสวน
<laughs> ได้ประโยชน์
ได้ประโยชน์
ทั้งสองอย่างได้ผักบุ้งพร้อม
สองอย่าง ได้ผักบุ้งพร้อม เจ้าของถ้าเบิ่งว่าสิโละกล้วยหยังสิเฮ็ดกล้วยหยังสิเอากล้วยหยังอย่างเดียวเบิ่ง มันเป็นการลองผิดลองถูกอยู่นี่นี่
ครับ
ลองผิดลองถูกอยู่
ระยะห่างนี่
นี่
ระยะห่างต้นนี่เท่าใดครับ
นี่ประมาณ
ประมาณสองเมตรได้บ่ครับ
สองเมตรสองเมตรอยู่
อืม อันนี้สองคูณสองเมตร
สองเมตรอยู่ประมาณนั้น สองเมตรนั่นแหละสลับไปสลับมา
เมื่อก่อนมองนี้ก่อนจะปลูกกล้วยนี่เฮ็ดหยังครับ
โอ้แต่ก่อนดินมันนี่บ่ดีเด้
ครับ
ปลูกยังบ่ขึ้นเพราะมันเป็นมันมี กอไผ่ล้อมหมดเจ้าของมาบุกเบิก
อ๋อ
จนพ่อเฒ่าสิไล่ออกจากของมรดก
<laughs>
ไปไปเอาไอ้กอไผ่เราออกแล้วเอากอไผ่มันก็บ่มีหยังสมัยนี้เขาบ่ได้ใส่กอไผ่เนาะ
ครับ
จุดอย่างเดียว แกอย่างเดียวก็ปลูกของอย่างอื่น
เอากอไผ่ออก
แล้วก็เอาดินมาถมถมถม เกือบสองร้อยเลิศได้นี่ว่าสิถึงขนาดนี้เพราะว่ามันต่ำแล้วว่าดินมันเสื่อมน้ำเนี่ยอันนั้นน่ะอันนั้นก็ถม
อืม ครับ
รอบแรกได้น่ะแต่ก่อนมันต่ำอยู่แบบ
อ๋อหมองนั่นนี่ถมถมแล้วนั่น
ดิน ถมแล้วเนี่ยอันนี้ถมอีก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 รอบนึงนี่นี่
โอ้ยังต่ำเลย <laughs> ครับ
พอถมแล้วเออมันดินมันอยู่ดีแล้วเลยเอาฟางกะว่าเอาฟางมาใส่มันแห้งจะดีเจ้าของว่าสั้นนะ
ครับ
มันเบิ่งแล้วว่าถ้าเบิ่งหน้าแรงมันจะเป็นจังไดนะ แต่ว่าสิสูบน้ำสระมาใส่มาปั่นวิววิวเบิ่งมันสิเป็นจังไดต้นกล้วยประสัน
อืม ครับ
จากนี่มะลิอองนี่มันได้นี่ดูว่าเขาตัดมาให้นี่
อืมอ๋อนี่ห้อยเขาตัดแล้วมันแตกออกจากหมองเขาตัดเลย
มันจะเกิด เออเออนี่นี่นี่มันต้นใหญ่เขาแบกมาใส่เลย
อ๋ออันนี้มาต้นใหญ่เลย
มัน เออต้นใหญ่บางคนว่าคือว่าตัดบ่เอาซ้ำนี่มันจะได้ใหญ่ไปเลยเว้ย
<laughs> โอ้นี่ตัดได้งามเนาะ
อืมมันขึ้นมันติดค่ะมันติดแล้วมันบึ้มบึ้มเลยแหละ
ครับผม
ติดแล้วเพราะว่ามันมีปุ๋ยหลายอย่างไง ปุ๋ยแล้วก็ลดน้ำผุนมันติดถ้าได้ติดแล้วมันบึ้ม เบิ้งอันนี้มันจะออกสีแบบ สีนวลสีเขียวแบบ
ใบมันเขียวงามทุกต้นเนาะ
เขียวมันบ่คือใครไปเคยของเท่านั้นมันเหลืองมันคือบ่ได้ปุ๋ยนะ
ครับอันนี้ปุ๋ยมันพ่อเนาะ
มาปุ๋ยปุ๋ยพ่อปุ๋ยคอกซ้ำปุ๋ย
ครับ
ไอ้ขี้หมูซ้ำ
ครับ
อืมคือ
อันนี้เขาบ่ได้ใส่เคมีเลยเนาะ
บ่บ่ได้ใส่
ใส่ขี้หมูอย่างเดียวเลยกับน้ำหดแค่นั้นเราเอาเฟือง
บ่บ่ได้ขี้หมูอย่าง นั่นน่ะรดน้ำอย่างเดียว
ครับ
อันนี้ขี้งัวเนี่ยเอามาไว้ยังบ่ได้ใส่นี่
โอ้นี่มองเอาขี้งัวมากองไว้ก็
เออยังบ่ได้ใส่เลย
ผักบุ้งขึ้นอย่างงามเลยเขียวงามเลยเนาะ
อืม อืมนี่แหละ
แสดงว่ามันเป็นได้ธาตุอาหารมีธาตุอาหาร
อืมทานอาหารดีแต่ก่อนมันดินมันได้เป็นจังซี่มันเป็นจังซั่นมันดินน่ะ อืม อืมแต่ก่อนดินดินมันเป็นจังฝุ่นเด้ อืม ฮะ โอ้ยประกันงบ <laughs> โอ้มีงบ โอเค อืม อันนี้ก็สิตัดมือมือนี่นี่ นี่หน่วยนี่ มันยันมันแตกนะ
อันนี้พันธุ์หยังครับ
ก็พันธุ์ที่ นี่แหละไอ้ไอ้ยังหอมหอมหอมเขียวหอมทองมันนี่
หอมเขียว หอมทองอ๋ออันนี้หอมทอง
อันนั้นหอมเขียวจะมีพันธุ์เดียวหอม
อ๋อมีต้นเดียวหอมเขียว
พันธุ์เดียวเออ
ครับ
ทองอัน
ครับ งามบ่กล้วยเรา
เอองามเนี่ย
<laughs>
แต่เรางามดีเลย
อืม
ได้เข้าหลายบ่ครับพี่นี่
โอ้ยได้สองสามลูก
โอ้
สองสามอมดีอยู่เนาะ
กินบ่หมดเลยเนาะ
โอ้ยตากินบ่หมดดอก
ครับ
อยากอยากได้รุ่นนี้เด้สักยี่สิบเครือนี่เว้ยมันก็ได้ตังค์เลยแหละนี่กำลังหาเครื่องบด
<laughs>
ไอ อันนี้ไปให้ ป้านะพวกไอ้ต้นนี่นี่นะ
อ๋อแม่นอยู่ต้นกล้วยนี่ให้ป้า
กำลังหาบดแล้วไปโยนให้ป้าไม่ต้องซื้อหัวหารนะครับ
บางคนเขาบ่บดเลยนะเอาโยนลงทั้งต้นเลย
บ่
<laughs> ครับ
โอ้มันกินทั้งนั้นเลยบ่
มันตอดกินครับ
โอ้บ่โหได้นี่
แล้วก็ ต้นกล้วยมันเฮ็ดให้น้ำใสนำครับเห็นเขาแบกลงทั้งต้นเลยครับ
โอ้เดี๋ยวจะไปโยนใส่เลย โอ้บ่
ครับ
โอ้ เออดีดีดีโหแล้วเจ้าของว่าเฮ็ดจังได๋สิมีเครื่องบด เจ้าผักตบมันผสมกันกับต้นกล้วยแล้วก็เอา อิหยังไอ้เม็ดข้าวอ้อยข้าว เปลือกผสมกันแล้วก็อัดเม็ดมันโยนให้มัน
ครับ
คือสิดีเจ้าของคิดว่านะ
แม่นแม่น ครับมื้อนี้ครับจะมาขอแบ่งไอ้ต้นกล้วยต้นพันธุ์ไปปลูก
ต้นพันธุ์ อ๋อได้เลยได้เลยมักตัวใดเอาเลย
ครับ เห็นเห็นหนอมันหลายเลยครับ
นี่ต้นนี้
ผมก็ตามมาจากจากเด็กกินกล้วยไอ้ ทับทิมสยามเนาะมื้อนั้น
ทับทิมสยามทับทิมสยาม
มันมันหวานหอม
อืม
นุ่ม
นุ่มเออ
ครับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับที่
ครับ
เอ่อแนะนำวิธีปลูกกล้วยแล้วก็แบ่งบ้านตอกล้วยไปปลูก
เป็นสุกันครับ
เดี๋ยวได้ผลจังใดผมสิ
เออสนใจก็มาหามาเยี่ยมเด้อ
ครับ
<laughs> มามาหานอกล้วย
ครับ ครับ ผู้ใดอยากรู้เทคนิคการปลูกกล้วยก็แวะมาถามกันได้เนาะ
เออครับครับได้ได้ได้อยู่ได้ครับได้ได้ยินดีแบ่งปันให้
ยินดีแบ่งปันความรู้ ครับผม
เพราะเอาเฮา คนนั้นคนนี้มีมันพอแล้วมันชื่นใจเนาะมองนั่นก็มีมองนี่ก็มี
ครับ
มัน
บอกพิกัดเนี่ยครับหมู่หมู่บ้านหยังก็ครับ
อ่าพิกัดคือบ้านโนนไส้ตำบลเสม็จอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับผม
บ่มีหมายเลขเบอร์นะครับมาตรงเลยครับ
ครับ มาหาได้เลย
<laughs> มาตรง
<laughs> เอ่อพี่สมจิตเนาะถ้ามาถามหาก็
ครับสมจิต โอ้ร้านค้าอยู่ตรง
อ่าร้านค้าพี่สมจิตอยู่สี่แยก
สี่แยก อืม อืมแต่คนมักทางการเกษตรมากหลาย
เอ๊ะเมื่อเมื่อก่อนถามนิดนึงครับเมื่อก่อนก่อนสิมาเฮ็ดเกษตรเฮ็ดหยังมาก่อน
ขายกล้วยปิ้งอยู่สุรินทร์นี่
ขายกล้วยปิ้ง
หน้าธนาคารกรุงศรี
อืม
ซื้อกล้วยแถมดูดวงมีหนึ่งเดียวในจังหวัดสุรินทร์หนึ่งเดียวนี่
อ๋อมีดูดวงพร้อม
เอาแต่ก่อนเด็กน้อยมันเลี้ยงแถวรอบเบิงดวงแล้วซื้อกล้วยใหม่หนึ่งยี่สิบบาทมันนั่งที่รอบแถว
ครับโอ้ดูดวงให้ฟรี
เออให้พี่แถมซื้อกล้วยซื้อกล้วยแถมดูดวง
โอ้ โหยังสิขายบ่ทันเลยเฮ็ด
โอ้ยังว่าบ่ต้องปิ้งปิ้งย่างบ่ทัน
ผลิตบ่ทันเลย ครับอืม
เด็กมิ่นเด็กน้อยมันปิ้งให้นะเจ้าของก็นั่งเบิ่งนะเนาะ
โอ้
อืม
โอ้จังสิเลยขายดิบขายดีเลย
เออเออที่มาตอนนั้นก็มีบ้านมีอันนี้ก็ย้อนขายกล้วยปิ้งเบิ่งดวงแหละก็ร้านนี้ก็เบิ่งดวงเอ้ยขายกล้วยปิ้งแล้วถึงได้ร้านนี้
อืม โอ้ได้
ได้ใจนะมักเรื่องกล้วยเพราะว่า คนเกิดปีนี้เขาว่ามันอยู่กับเกี่ยวกับพวกพืช
อืม
จังซี่แล้วพวกปลากินพืชไปจังสั้น
คือขายกล้วยปิ้งอยู่แล้ว
อืม
ก็เลยสอบกล้วยเลย
ก็ชอบกล้วยแล้วกล้วย
ก็เลยได้มาปลูกกล้วย
นี่ยังบ่บ่มีกล้วยหักมุกนี่อยากได้กล้วยหักมุกพัน พันอีกพันหนึ่งพันสีปะว่าเนี่ยโอ้ยเหลืองงามกินแล้วคนจีนสิมัก
โอ้ครับ
เวลาย่างไปมันจะกินแบบหนืดๆหวานอมแบบคือคือปู๊ยคนจีนเนี่ยอยากกินกล้วยหักมุกต้องมาหาเจ้านี่เพิ่นว่า
โอ้แม่นบ่ครับ
เออปิ้งเนี่ยคนจีนมัก
ตอนนั้นปิ้งกล้วยขายคือกล้วยหักมุก
หักมุกกับ น้ำว้าก็ปิ้งกล้วยหักมุกก็ปิ้งแต่หักมุกให้สุกๆเนี่ยย่างออกมันจะออกเหนียวๆหนืดๆกล้วยน้ำว้าก็กันจังซี่น่ะแบบเพิ่มๆก็ต่างหากแบบกล้วยสุกสำหรับผู้สูงอายุแบบนิ่มๆคนเฒ่าเนาะกินของแข็งบ่ได้กินของนิ่มๆมันคือเจ้าของชอบเอาใจคนเฒ่านะ
ครับ อืม โอ้ แสดงว่า ผลิตภัณฑ์มีหลายอย่างทั้งกล้วยสำหรับวัยรุ่นทั้งกล้วยสำหรับผู้สูงอายุ
ว่าเออเออวัยรุ่นก็ต่างหาก ผู้สูงอายุก็ต่างหากแล้วก็สำหรับคนจีนก็กล้วยหักมุกนิ่มๆเรามัก
โอ้เอาใจทุกคนเลย
คนมัก
สมพ่อจังขายดีเนาะ
อ๋อก็เขาโหแล้วโอ้เท่านั้นเราปุ๋ยนั่นดีนี่
ครับ ตอนนี้ก็เลยได้ร้านค้ามาอยู่บ้านแล้วก็เลย
เออ เออก็หยุดตั้งแต่ก็หยุดเซาขายเลยคนมักปลูกกล้วยมักการเกษตรจังซี่นะ
เช่าขาย ครับ ครับผม ครับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับ
คร
สวัสัดีครับ
บ